แล้วเกมนี้อ่ะ เอ่อ you will turn up in the huge abandoned museum amusement park with circus อ๋อโอเค โอเค ลองเล่นดู เออ อยากเล่นเกมแบบนี้ Hide under the bed แล้วซ่อนยังไงอะซ่อนไงอะเข้าไปใต้เตียงไงวะ Hide under the bed ซ่อนไงวะ กดรูปตาดูอ้าวเนี่ยเหรอ โอ้สามร้อย ไอ คิว <laughs> รูปตา คือเข้าใต้เตียง นี้เหรอ ผมนี่ฉลาดจริงๆ Take a key in the bed side อะไรวะ bed นี่เหรอ นี่เงิน นี่เหรอ กุญแจเหรอ คอยไปเดินนะ กุญแจอยู่ไหนวะ Take a key from the children room in the bedside table. โอ้ออกจากห้องไหม ต้องออกจากห้องไหม เอาล็อก แล้วกุญแจอยู่ไหนวะ Children room in the bedside table bedside table นี่เหรอ โอ้โห ทำไมไม่ใช้คำว่า desk ได้กุญแจละไป เอาใช้ยังไง Drag and drop the key มาขายแล้วสวัสดีตันตัน อุ้ย ตันตันเลิกเล่น Minecraft แล้วเหรอ เราต้องหนีผีใช่ไหม ผีมันอยู่ไหนวะ โถเดี๋ยวซื้อเลย เดี๋ยวลองเล่นให้สนุกก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ ร้อยห้าสิบแปดคนเลยเหรอโอ้ พี่มีคนดูสองสามคนมีแต่พวกเกย์นี่แหละ อะไรอ่ะ เก็บไว้ก่อน ตั๋ว โอ้ย มันไม่เห็นจะน่ากลัวหรอ If you don't know what to do next just use the hint อ๋อ โอเค ใช้ตั๋วเข้าไปที่รางรถไฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันต้องทำเสียงตื่นเต้นด้วย รถไฟอยู่ไหน ไปแล้ววิ่ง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  นี่เหรอ อ้าว ไม่ใช่ รถไฟอย่างนี้มันขึ้นได้ด้วยเหรอ ห้าหมื่นเลยเหรอ พี่มีคนดูสามคนห้าเอาจากไหนมาห้าหมื่น สี่คนเนี่ยรวมแก อ๋อ หมายถึงคนยอดคนรวมทั้งหมดใช่ไหม พวกกดผิดเข้ามามันก็นับ เอาคนดูจริงๆมีไม่ถึงสิบคนหรอก เดี๋ยวก่อนเอาใหม่นะ เราเดินเข้าไปตรงนี้แล้วมันบอกว่า ก็ฉัน stream นานกว่าเคหรือเปล่า อ่ะพี่ไม่ดังเท่าพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์พี่จะไม่เลิกว่าไปนั่น อุ้ยเงิน เนี่ยอยากให้มันมีเกมแนวเนี้ยในมือถือเยอะๆแต่มันก็ดันมีน้อย เก็บ เสียงรถไฟมันดังนะแต่ว่ามัน เอ๊ะมาตรงนี้หัวใจมันจะเต้น มันบอกว่า เอ้ย ไปไงวะ โอ้ยไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหนีไง โอ้ยโอ้ย อ้า ตายเลย เริ่มใหม่ โอ้ my god
นกกลไกจะพาข้าบินไปสู่ท้องฟ้าคราม
มีโฆษณาอีก
สามีของข้าคือท่านจิวยี่ที่มีนามก้องล่า
คือเดี๋ยวมันสนุกเดี๋ยวจะเสียตังค์ซื้อเล่นก็ได้นะ ตอนนี้ New Light อ่าไอ pencil ที่ชอบตรงพวกเจ้า pencil มันวันๆมันไม่ทำอะไร เพื่อนๆใน Roblox คนอังกฤษนะ พี่เปิดไลฟ์ก็เข้ามาดูเรื่อย พี่สงสัยวันๆมันอยู่แต่ YouTube เป็นไงเด็กพวกนี้ เอ๊ะเราต้อง เอ้ย ตั๋วอยู่ป่ะ โอเค มันให้เอาตั๋วไปโยนตรงไหนวะ แล้วมันแอบตรงไหนนะมั่งเราหาที่แอบกันไหม นี่ป่ะ เอาไปไม่ได้อีก ไอ้ไฟแดงๆนี่คืออะไร โอ้นี่ไง โถ่เอ้ยชัดเจน เอาละใส่ เรียบร้อย โอ้ยเราเป็นเด็กก่อนเนี่ย รถไฟวิ่งแล้ว อ้าว แค่เนี้ย อ๋อ แล้วก็เก็บไม้มาต่อสะพาน ชัวร์ เดี๋ยวเราหาที่แอบกันไหม เก็บไม้มา แล้วก็ต่อสะพาน เดี๋ยวเราเวลานั้นเราจะแอบตรงไหนเหรอ เอาไม้ไปต่อสะพาน อ่า อันนี้อะไรอ่ะ ขวดน้ำเอามาทำอะไรวะ เอาขวดน้ำมาทำอะไรวะ เอาขวดน้ำมาทำอะไรเนี่ย โอ้ my god นี่อะไร อ๋อ item hidden hidden จะมีทั้งหมดสิบสามอันนะครับทั้งเกมนี้ save เกมตรงนี้ได้ อ๋อ แต่เหมือนว่า save จะมีจำกัด โอ้โหสองบาททำอะไร บอกว่าให้ get to the main building บ้าละเวอร์ ตัวตลกตายเกมก็จบเลย อ้าว อ้ายจำจริง ใช่เหรอ ไปทางไหนวะเนี่ย ตอนนี้มีขวดน้ำนี่แหละ เอาไปทำอะไรวะ หึ อ๋อแอบได้ แอบแอบแอบ แอบดิ แอบ โอ้ยไม่แอบ ตายอีกแล้ว เวรกรรม คือมันไม่ตายหรอกมันจับเรากลับมาที่บ้าน เอ้า โฆษณาอีกแล้ว ฉันเบื่อจังเลย เดี๋ยวเราเสียแปดสิบเอ็ดบาทนะ มันยังไม่พีคถึงขนาดแบบ เอ้ยต้องจ่ายอ่ะ ก็เลยอืมอย่าพึ่ง เนี่ยสักยี่สิบเก้าบาทก็ได้สักเหรียญหนึ่ง เอาน้ำไปทำอะไรวะ ไม่เอาเกมที่แกรู้มันก็ไม่สนุกดิ เฮ้ยนี่อะไร สิบบาท มันเหมือนต้องหารหัสเพื่อเข้า main building ขวดน้ำนี่ไม่ ยังไม่เกี่ยว ใช่ไหม งูไปด้วยกันใช่ เดี๋ยวตอนนี้เรา ลองช่วยกันมองหาอะไรที่มันเป็นรหัส สวัสดีครับน้องผู้การ ไม่มีอะไรที่มันเป็นรหัสของที่มีแสงเก็บได้ส่วนมากจะเป็นเงิน เอ้าพี่หลงแล้วเนี่ย นี่ไงอะไรอ่ะ อ๋อ hidden item เนี่ยเราเราต้องเข้าอ่ะ อ๋อนี่ไงรู้แล้ว ตรงม้าตรงม้า ตรงม้าเห็นเปล่า ม้าหมุนม้าหมุน ต้องมีอะไรตรงม้าหมุนแน่เลย ม้าหมุนอยู่ไหนวะ เออม้าหมุน คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับม้าหมุน นี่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  เกมผีใช่ไหมครับ อ๋อเอาน้ำล้าง นี่ไงโห อัจฉริยะ อ้าวเวน ใช่แล้วมันเป็นเกมผีพี่ก็คิดว่าเป็นเกมผีนะ รหัสอะไรยังไม่รู้เลย โอ้โหตัวตลกอยู่ตรงนั้น ทำไงดี รหัสอะไรวะ สามห้าเจ็ดแปดแต่เราต้องหนีก่อน หนีหนี หนี โอ้โหโดนอีกแล้ว เออ วันนี้จะโดนจับสักกี่รอบ รำคาญโฆษณาแล้วเดี๋ยวว่าจ่ายตังค์แล้วเลย โอ้โหต้องเล่นอีก อ่าเล่นเล่นเล่นก่อน เอาไป อะไรวะเนี่ย เอาไปเอาไป อ๋อต้องมีผักด้วย <laughs> เอาไปเอาไป เอาผักไป อ้าว ทำไมมัน มันไม่เอาผักวะ อ้าว งง ทำไมแกไม่กินน่ะ โอ้ย โอ้ ปิดได้นี่หว่าปะโถไอ้บ้าบอ เอาใหม่เราได้รหัสมาแล้ว สามห้าเจ็ดแปดใช่ป่าวะ ไป สามห้าเจ็ดแปดไม่ก็แปดเจ็ดนี่แหละไปเลย อ้าวเวนทางอยู่ตรงไหนวะเนี่ยลืม ตึกอยู่ไหน ไฮซีตา โอเคตอนนี้เราได้รหัสมาแล้วครับสามห้าเจ็ดแปดเอโล อ่าไป เออเห็นแล้วมันมีที่เซฟ โอเค ก็คือเป็นเกมสั้นๆนะ ใช่ไหม สี่ stage โอ้ยโฆษณาอีกแล้ว เดี๋ยวถ้าเล่นจบภาคแรกแล้วสนุก เราจะซื้อภาคสองดีไหม อันนี้ทนๆไปก่อนนะ Oh, it's been a while. How are you? เฮ้ย ไอเสียงหัวใจมาอีกแล้วอุ้ยโอ้ย แอบไหนอ่ะ โอ้ โอ้โหแล้วมันไม่มีที่ให้แอบอ่ะ ต้องวิ่งหนีไปไหนเนี่ย ช่วยด้วย help me โอ้โอ้เขาวงกตหาไม่เจอแล้วเราวิ่งหนี นี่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 แอบแล้ว มุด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  สบายดี I'm fine How about you อ่า โอ้ยมาอีกแล้ว มุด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 เข้าไปก่อน ให้มันไปก่อน ตอนนี้เราต้องไปทำอะไรต่อ มีความรู้สึกว่า อยู่ไกลๆ เอาละ อ่า Death Park โอ้โอ้โอ้ เงินมานี่ เปิดประตู วิบ แอบ Yeah, scary game. I like to play scary game. โอ้โอ้โอ้อะไร เก็บไงอ่ะ เก็บได้แล้ว โอ้โอ้โอ้ไฟดับ โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ no เงินมาอยู่ในถอโถน้ำอะไรวะ กุญแจ เฮ้ยมายังวะ เสียงอะไรวะ โอ้ no ชั้นสอง ใส่กุญแจ ชึบ อ้าวแค่เนี้ย เวน <laughs> ทำไม easy ใครรู้จักเกมแนวนี้เยอะๆ ใครรู้จักเกมแนวนี้ แนะนำกันเข้ามาได้ แนะนำกันเข้ามาได้ โอ้ย ยังไม่เล่น เดี๋ยวค่อยเล่น มาอีกแล้ว หนี หนี ก้มก้มก้มไม่ได้อ๋อ โอ้โหกลับมาที่เตียง บ้าบอ มันก้มไม่ติดเมื่อกี้ เอาใหม่ เออ มันน่าจะแนวหน้าหัวร้อน เมื่อกี้พี่ไป stage สามแบบ easy มาก เพราะอะไรนะ
รับรู้ถึงกลิ่น
โอ้
อายแห่งความตายแล้วหรือยัง
โฆษณาเยอะจริง ไอ้เกมพวกนี้มันมีคนเล่นเปล่าวะ ถามจริง เวละจำทางไม่ได้เลย เออ นี่นี่ตรงนี้แหละ โอ้โห เจออีกแล้ว อ้าว ชีวิตหมด เริ่มใหม่ บ้าบอ หาเกมอื่นเถอะ ถ้าอย่างนี้มันไม่ค่อยคุ้มเสียตังค์เท่าไหร่ Game over oh my god มีให้โหลดกับให้ save ด้วยนะ แต่ว่า เราไม่ได้โหลด เว้ย เซ็ง ทำไงดี อยากเล่น Summoner War ก็ดันเล่นไม่ได้ นี่เดี๋ยวพี่เปิดเกมนี้ให้แกดู one hundred so มันรู้สึกมันลง store กันนะ one hundred มีเปล่าวะ นี่ไง เคยเล่นมาเกมเนี้ย อัลฟาโคตรมันเลย แต่ตอนนั้นขี้เกียจ มันเป็นเกมแนว Monster Hunter แต่ตอนนั้นมัน ขี้เกียจฟาร์มไง ไม่ใช่ขี้เกียจหรอก ไปเจอบอสยากๆพอประมาณแล้วก็หัวร้อนแล้วก็เลยเลิกเล่น <sighs> อันนี้ Summoner War เขาจะเออ เราเข้าไปดูในเฟซไหม มันน่าจะมีคนไปด่าในเฟซแล้วป่ะเนี่ย อืมโอ้ย เนี่ยต้องมีคนด่าละแน่นอน นี่ไงเห็นไหม ประกาศเกี่ยวกับปัญหาความล่าช้าในการเล่นและการจับคู่ เนื่องจากมี summoner จำนวนมากเข้าร่วมในเวลาเดียวกัน อาจเกิดปัญหาความล่าช้าทีมงานขณะนี้กำลังดำเนิน คนด่าประมาณ แปดสิบหก คน
เฮ้ยเฮ้ยโอเคสิบสิบสิบ
เห็นไหม ตันกะเดียวกันฮะ
ยกสวิตช์ ว้าว
สิบนาทีนานไป
เฮ้ยตี้มันยังไม่ได้ติดกับเราเลย หยุดกับเราก่อนหยุดโอเคเอาเลยตี้เอาต้องตบอีก
รออย่างดี
เฮ้ยให้ให้ทบมันปักไว้กับเราดิเฮ้ยโอ้ย
เอ้า แล้วแกขึ้นมาได้อันดับเลย
เราจะไปสวรรค์ด้วยเราอยากไปสวรรค์ด้วย ค้างเลยค้างเลย เอาเลย เฮ้ยตี้
เอาล่ะ ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวขอปิดสตรีม พัก พักหาเกมเล่นก่อน เดี๋ยวเย็นๆนะอาจจะหาอะไรมาสตรีม ก็กลัวน้องๆคิดถึง จริงๆเราก็คิดถึงน้องๆนั่นแหละ แต่ว่าเราไม่รู้จะเล่นเกมอะไรวะ โอเค ปิดสตรีมก่อนนะ ผิดหวังกับ Summoner War พอสมควร เดี๋ยวไปนั่งอ่านดราม่าต่างๆก่อน บ๊ายบาย